ของจังหวัดระยองจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่วันนี้ถนนมันเปลี่ยนรูปแบบสังคมมันเปลี่ยนคนย้ายถิ่นฐานคนต่างชาติบ้างคนต่างปลวกแดงก็วิ่งไปเที่ยวบ้านฉางก็วิ่งไปเที่ยวบ้านขากลับอันตรายถูกไหมมันอยู่ใกล้ๆสถานการณ์จะมีหลายเปลี่ยนหลายประเภท คุณไป ถ้าเป็นป่าแล้วปลวกแดงถ้าเป็นป่ามันก็เป็นการเกษตรนะเป็นสวนยางพาราอะไรสับปะรดเป็นสวนผลไม้บ้านฉางมันเปลี่ยนวันนี้พื้นที่มันเปลี่ยนหมดแล้วจะไปยึดโบราณได้ยังไงมีการถกเถียงกันตอนผมเป็นผู้ว่าใหม่ๆคือตอนที่พลเอกประยุทธ์ประกาศ ให้จังหวัดระยองชลบุรีฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่รองรับเขตเศรษฐกิจ EEC ม่วงอยู่ดีๆถูกประกาศเป็นสีเขียว ดร.สมชัยเนี่ยอำเภอนิคมพัฒนาคือวัยจะทำนิคมถูกยึดวันเลย คือเป็นส่วนของ ที่เพราะในพวกเราเยอะเรื่อง ปัญหาที่ป่าสงวน วันนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผมก็เรียกหน่วยงานเกี่ยวข้องมาดูที่แล้วก็พื้นที่ของนิคมพัฒนา ที่ออกที่ดินก็ออกโฉนดหมดแล้วพัฒนาดูป่าไม้บอกเป็นที่ป่าไม้ ออกไม่ได้ โยธาเป็นประกาศเป็นสีเขียวเนี่ยเรา คือผมอาจจะจำได้ปี 2556 ผมมาครั้งหนึ่งตอนผมเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยทางมาแก้ไขปัญหาให้ที่ระยองเรื่องที่ดิน
มั่วแล้ว
เดินหาเดินไปเดินมา
ตังค์วัน
มึงอย่าอะไร มึงขายยา มึงอย่าอะไร
ตัดเงี้ยแล้วก็ลนใหม่
เออมึงอย่าอะไรเท่าเหลือเท่าไหร่ข้างบนอ่ะ
ไม่มีผม มีแค่เนี้ยซื้อมา
ซื้อใครมา
พี่หนึ่ง
หนึ่งไหน
อันนั้นผมไม่รู้นะ
ซื้อที่อะไรเบอร์อยู่ในมือนี่
ถ่ายดิ ถ่ายใกล้หน่อย
เห็นหน้าหนูแล้วร้องเบื่อ
ใกล้ใกล้ใกล้เลย สีดำ ไม่ต้องออกเยอะไม่ต้องออกเยอะเห็นแล้วสีนี่เห็นแล้วสีเห็นแล้วสีเห็นแล้ว ประมาณนี้ มองใกล้เลย แบมือไว้แบมือ เดี๋ยวบุกนะเออไม่เป็นไร ตรงเช็ค
นี่นะ
มาใหม่
ไม่เชื่อกูพี่หนึ่งจะเข้าไปวันนี้
เดี๋ยวมึงเอาใหม่ใหม่
กูร้องเล่าอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่
นี่มันกูจะเข้าไปดีอ่ะ
แบมือ
กูไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยแบมือแบมือ
น้องฟิวถ่ายด้วยครับ
ถ่ายมือดีๆเห็นไหมถ่ายตรงนี้ก่อนเห็นไหมไม่หมดนะ เดี๋ยวผม
เฮ้ยมึงดีๆดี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 
วางวางวาง
เดี๋ยวไม่หกเดี๋ยวไม่หก
ถือดีๆถือดีๆถือเฉย
เป็นมืออย่างนี้
ถ่ายใกล้หน่อยถ่ายใกล้
ไม่
ถ่ายติดไปเลย ถ่ายนี้เลยชุดนึง พี่ซีนเดี๋ยวหาย พึ่ง
ชี้ด้วยชี้
เดี๋ยวเก็บก่อน ชี้ไหม
ชี้ มองหน้ามองกล้อง